ต่อกันที่งาน Money Expo 2024 Rayong นะครับ สถาบันการเงินทั้งภาครัฐและเอกชน ต่างก็นำผลิตภัณฑ์ทางการเงินและการลงทุน พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ มาให้ประชาชนได้เลือกกันเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ คุณภาคดีวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo บอกว่างานมหกรรมการเงิน Rayong ครั้งที่ 6 วารสารการเงินการธนาคารจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Digital Finance for All การเงินดิจิทัลเพื่อทุกคน มีสถาบันการเงินหน่วยงานภาครัฐ เอกชนนำผลิตภัณฑ์ทางการเงิน การลงทุน การออม พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ มาให้กับชาว Rayong และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ทั้งสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อ SME เงินฝาก สลากออมทรัพย์ ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัย การเพิ่มความมั่งคั่งด้วยหุ้นและกองทุน อาทิสินเชื่อบ้านดอกเบี้ย 0% ต่อปี 3 เดือนแรก เงินฝากดอกเบี้ยสูง 1.5% ต่อปี ทรัพย์ NPA ลดสูงสุด 60% ดอกเบี้ย 0% 6 เดือนแรก รวมถึงบัตรกดเงินสดดอกเบี้ย 4.99% ต่อปีนาน 4 เดือนแรกนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจครับ สามารถเข้าชมโปรโมชั่นต่างๆ ภายในงาน Money Expo 2024 Rayong ได้ทั้งแบบออฟไลน์นะครับ ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัล Rayong และแบบออนไลน์ครับ ทาง www.moneyexpoonline.com งานจัดขึ้นจนถึงวันที่ 8 กันยายนนี้นะครับ